ก็กราบสวัสดีมาพบกับผมประธาน อาร์ เอส ซี หรือ ที่เรียกง่ายๆว่าอาจารย์แมนนะฮะ วันนี้ผมมาตามคำขอนะฮะ วิธีการ โหลด จี จี ตัวล่าสุดนะอ่าให้ทำการเข้า Google นะครับ พิมพ์ไปค้นหานะครับ อ่านี่ครับพิมพ์คำภาษาไทยว่าเกม Guardian ล่าสุดนะตัวนี้นะ เกม Guardian ล่าสุดแล้วเราก็ค้นหา หรือง่ายๆก็จะมีตัว เอฟ จี จี ที่พี่ลง ลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์ TikTok ของพี่นะ จิ้มเข้าไปมันจะขึ้นนะ ตัวนี้อันแรกนะครับ ลิงก์อันแรกตัวนี้เลยนะฮะจิ้มเข้าไป อ่าแล้วก็ดูตรงนี้จะเขียนว่าเวอร์ชันล่าสุดให้เราจิ้มเข้าไป กดสีเขียวนะฮะสีเขียวนี่ที่เขียนว่าดาวน์โหลดนะฮะ ยี่สิบจุดหนึ่งสี่ เมกะไบต์ฮะฟรีตัวนี้นะฮะจิ้มเข้าไป นี่นะฮะจะขึ้นดาวน์โหลดเรากดรายละเอียดเข้าไปดู แต่ของพี่ดาวน์โหลดไว้แล้วนะ เดี๋ยวพี่จะตัดคลิปตอนดาวน์โหลดเสร็จนะ